สวัสดีจ้า มาพ้อกับแม่แพรวนะคะ มื้อนี้แม่แพรวจะพากินก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ยั่วๆเลย หิวข้าวมากินยามเที่ยง หากินข้าวยามเที่ยง แต่ว่าบ่คืออยากกินข้าว คืออยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยมีก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ พริกสด จิ้มกะปิ แซ่บๆ ยั่วๆ เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลแล้วค่ะ หิว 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 อันเส้นบ่แม่นเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อ เส้นมาม่า เอามาม่าห่อเดียว เพราะย่านกินบ่เบิด ตีนไก่สี่ตีน แล้วก็คอไก่ ตูดไก่ โอ้ มักหลายนะคะ ตีนไก่ คอไก่ ตูดไก่ มักหลาย ตีนไก่ตีนบักใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บๆ เลย ก็มีผักสลัด มีถั่วงอก มีกะหล่ำ มีถั่วฝักยาว ยั่วๆ เลยพี่น้อง จิ้มกะปิ บ่ฟังหยังละ หิวแฮง แม่แพรวมักจิ้มกะปิ พริกสด ถั่วงอก ผักสลัดพี่น้อง จ้ำกะปิแหน่จักหน่อย สุดยอด ไทหนองคายเนี่ยต้องกินก๋วยเตี๋ยว จิ้มกะปิกับผักสด ผักสะระแหน่ กะหล่ำ อันผักสลัด บักถั่วฝักยาว ประเภทผักก็กินได้เบิดละพี่น้อง ผักสด แม่แพรวมักกินกระเทียม กินกระเทียมนำก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก แต่แม่แพรวมัก มันน่ะ มันมีแฮงไหม กินแล้วมันแบบว่า เป็นสมุนไพรเนาะ มันเผ็ดแทนมัน ไอ้บักพริกเลยเด้ กินไปกินมาก็เผ็ดเด้พี่น้อง ตูดไก่ มาเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยง หิว แซ่บ มื้อนี้หิวแฮง บ่ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ มื้อหน้าเนาะค่อยว่ากัน เจ๊ไหนเบิ่งน้ำซุปเฮ็ดจังได ตีนไก่ต้มเปื่อยๆ แม่แพ้วมากินผักปุ้มใส่ปุ้มใส่ กระเทียมน้ำ แซ่บ จังซี่ก็ได้เด้อ ผักสลัด ถั่วงอก ไอ้ถั่วฝักยาว คุยกับปีในจังหน่อย พริกสด หักใส่เครื่องหน่วย เส้นมาบัดนี้ ห่อ เอาจุๆน้ำมันนี่จักหน่อย สุดยอด ตีนไก่พี่น้อง เปื่อยๆ ตีนไก่เปื่อยๆ สุดยอด แซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งท่าบ่อหนองคายเขาเจ้าจะกินสิล่ะ กินก๋วยเตี๋ยวจิ้มกะปิ พริกสดก็ได้ พริกจี้ก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าแม่แพ้วนี่มักทั้งจีมักทั้งสดกินได้แซ่บ พริกสด ถั่วงอก กะหล่ำ คุยกับปีจังหน่อย มันเป็นอีหยังที่สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยมีแฮงเด้ ทั้งหิวพร้อม พันอีกจะคำก่อน มันแซ่บไหม พริกสดอยู่ใส่คุยกับปิ ใส่เป็นหน่วยเลยก็หน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง หากบักทั่วฝักยาวใส่ในจักหน่อย เอาเส้นมา ใส่บัดนี้ เส้นมาม่าคืออยากกินมาม่ามื้อเนี่ยคืออยากกินเส้นมาม่า ใส่พี่น้อง แล้วละจุบัดนี้จุน้ำจักหน่อย เว้ย ถั่วดินก็บ่ทุบเด้อ ใช้เป็นเม็ด มันค่อยได้หย่ำ กระเทียม กระเทียมบ่ได้แก่เนาะบ่ต้องแก่หัวมันละ แบบ ตีนไก่จักตีนก่อน ตีนไก่ มาเด้อพี่น้อง กินยำเที่ยงน้ำกัน มันก็บ่เคยอยากกินข้าวเนาะ หิวอยู่หักบ่อยากกินข้าว เฮาก็เบื่อข้าวเฮาอยากกินแนวใหม่เนาะ สุดยอด ถั่วงอก แซ่บคัก ซดน้ำนัวๆ มันเป็นอีหยังที่สุดยอดอีหลีเด้อ แซ่บเด้พี่น้อง ว่าแต่หิวหิวบัดนี้เกิดเป็นใส่สองซองนะพี่น้องเนาะ ซองเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เพราะว่าเน้นผัก มักกินผัก กินผักหลายๆ พี่น้องมันดี พันอีกจะคำก่อนนะพี่น้องนะ พริกสด จิ้มกะปิ ใส่หน่อยนึง กะหล่ำ ถั่วฝักยาว อุ้ย เส้นใส่ เอาส่วนน้ำจักหน่อย แซ่บเด้อพี่น้อง อย่างเบิดเลย เกือบเบิด เส้นเบิดแล้วพี่น้อง เราจะตีนไก่ ตอนไก่ สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี อยู่ดีมีแฮงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ